ณขณะนี้ขอเรียนว่าทางสถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันดีซีและสถานทูตอเมริกาที่นี่ที่ประเทศกรุงเทพกำลังดำเนินการนัดหมาย ซึ่ง น่าจะได้โดยเร็ววันนะครับ ทั้ง สาม หน่วยงานของสหรัฐที่รับผิดชอบในเรื่องของการเจรจาการค้าก็มีทั้งท่าน Ambassador Greer ซึ่งซึ่งเป็น ยู เอส ที อาร์ แล้วก็ Secretary Bessent ซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังหรือ State Secretary of the Treasury ของสหรัฐนะครับ แล้วก็ Secretary Howard Lutnick นะครับที่เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง พาณิชย์ของสหรัฐหรือ Secretary of Commerce นะครับเป็นสิ่งที่ผมได้รับแจ้งมาจากสถานทูตณวอชิงกรุงวอชิงตันเมื่อวานนี้ แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้สั่งการให้เร่งประสานงานเพื่อกำหนดวันเพื่อให้ทางท่านรองนายกได้ได้เจอกับทั้งสามหน่วยงานโดยเร็วครับก็อย่างอย่างที่ผมเรียนเนื่องจากมันมีหลายหน่วยงาน เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล้วก็ทุกท่านก็คงทราบว่าการเจรจาอย่างตอนที่ผมไปที่กรุงปารีสนะครับที่ที่ได้คุยกับท่าน Ambassador Greer ก็คือว่าเขาก็ค่อนข้างมีคนติดต่อเขาเยอะนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ ทาง State Department ของสหรัฐก็ก็พูดชัดเจนว่าเขาอยากจะให้ มีการเจรจากันโดยเร็ว แล้วจากที่ผมได้คุยกับท่าน Ambassador Greer เองท่านก็ พร้อมอยากจะเจรจากับประเทศไทย อย่างที่เรียนนะครับ อย่างที่ท่าน รองนายกพิชัย ได้พูดก็คือว่าเขาเองเขาก็มีความสนใจกับกับ offer package ที่เราจะไปเสนอกับเขา ซึ่งจริงๆเราก็เสนอไปแล้วครับ ตอนนี้หลักๆที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้ท่าน รองนายกพิชัยได้มีโอกาสคุยกัน โดยตรงกับทั้งสามหน่วยงานของสหรัฐ
การได้การที่เราได้คุยกับสามหน่วยงานนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการในการเจรจาแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าต้องมีการเจรจากับหน่วยงานอื่นอีกที่สูงกว่านี้อีก
ผมไม่ครับเพราะว่าสามหน่วยงานนี้ก็คือสามหน่วยงานที่ทางรัฐบาลสหรัฐเขากำหนดมาแล้วว่าจะต้องเป็นคนเจรจากับทุกประเทศ เพราะฉะนั้นก็ก็ขึ้นอยู่กับทั้งสามหน่วยงาน จริงๆผมใช้คำว่าสามหน่วยงานก็คือต้องการที่จะรวดเร็วนะครับ ก็คือ ต้องการที่จะ นัดคุยกันหมดเลยทั้งสามหน่วยงาน แต่จริงๆแล้วเท่าที่ผมผมทราบก็คือว่าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ย เป็นผู้แทนของรัฐบาลสหรัฐที่จะมาเจรจาด้านการค้า แต่ว่าเพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความมั่นใจแล้วก็เพื่อให้ข้อมูลทั้งทั้งหมดเนี่ยมันไปถึง สหรัฐได้โดยเร็วแล้วก็โดยชัดเจนก็คือเราก็เลยเสนอให้ มีการนัดหมายทั้งสามหน่วยงาน แล้วก็หน่วยงานไหนได้ก่อนก็ก็เริ่มก่อนเลย จะได้ลดขั้นตอนแล้วก็ให้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN